ถ้าจะพูดถึงหนังไทยที่มีพล็อตสุดแปลกและว้าวที่สุดตั้งแต่ที่หนังไทยเคยมีมา มีเรื่องหนึ่งครับที่ทุกคนต้องทำความรู้จักกับ Dark World เกมล่าฆ่ารอด ที่เป็นการบอกเล่าถึงประเทศไทย ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สาม ที่มันครับได้เปลี่ยนให้เมืองที่ศรีวิไลเต็มไปด้วยเทคโนโลยีนั้น กลับกลายเป็นเมืองที่สกรปรกมีแต่ความสูญเสีย โรคร้ายนานาชนิด เงินตราคือคำตอบเดียว ที่สามารถทำให้แต่ละคนอาศัยอยู่ในโลกใบใหม่นี้อย่างสงบครับ และทางเดียวที่จะได้เงินจำนวนมหาศาลขนาดนั้นได้ จะต้องเข้าร่วมการแข่งขันเกมมรณะเดิมพันด้วยชีวิตที่จัดขึ้นมาทุกปีครับ เพื่อสนองกิเลสและตัณหาของชาวเมือง ชะตากรรมของมนุษย์ยุคใหม่นี้จะมีจุดจบลงอย่างไร สวัสดีครับ ผมมอร์เบิลทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องหนังไทยเรื่องใหม่แต่ไม่ล่าสุด อย่างเรื่อง Dark World เกมล่าฆ่ารอดสำหรับเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้แอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่ประเทศไทย หลังจากสงครามโลกครั้งที่สามได้จบไป สงครามครับที่พรากทุกอย่างไปจากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชีวิต ทรัพย์สินและวัฒนธรรม ผลของสงครามในครั้งนี้ครับ ไร้ซึ่งผู้ชนะ แต่คงไว้ครับ ซึ่งซากความสูญเสีย โรคร้าย ภัยคุกคามต่างๆ ทุกคนในยุคนี้ครับจะต้องทำทุกอย่างให้มีชีวิตรอดในแต่ละวันต่อไป จากยุคที่เคยรุ่งเรืองเรื่องเทคโนโลยี ตอนนี้ก็เดินทางเข้าสู่ยุคมืดอย่างเต็มตัวแล้วครับ ใครที่มีเงินอำนาจก็อยู่ค้ำฟ้าอย่างสงบไป แต่กลับกัน ใครที่อ่อนแอหรืออดอยากก็ต้องตกกลายเป็นเหยื่อโดยปริยาย ที่โลกใบใหม่นี้ครับ เงินเป็นเพียงคำตอบเดียว ที่ทำให้ทุกคนนั้นไปอยู่จุดสูงสุดได้ กฎหมายกฎเกณฑ์ต่างๆครับ ไม่สามารถถูกใช้ได้อีกต่อไป พูดง่ายๆเลยก็คือ แค่คุณมีเงินครับก็ทำได้ทุกอย่าง ไม่เว้นแต่การฆาตกรรมที่เกิดขึ้นแทบจะทุกนาทีครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับตัวละครหลักในเรื่อง มีสิ่งหนึ่งที่เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อน ว่าในโลกยุคใหม่ใบนี้ครับ ในแต่ละปีจะมีการจัดการแข่งขันเกมมรณะเกมหนึ่งขึ้นมา ที่มันถูกเรียกว่าการค้าประเพณี ไม่ใช่ประเวณีนะครับ เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิด ที่จะเป็นการหาอาสาสมัคร คนกลุ่มหนึ่งครับ เข้ามาเล่นเกมเดิมพันชีวิต เพื่อสนองตัณหาความโหดร้าย ให้กับทุกคนได้ดูครับ ได้เสพสุขกัน ผู้เข้าแข่งขันทีมไหนหรือคนไหนครับ สามารถยืนหยัดได้จนถึงเกมสุดท้าย คนคนนั้นครับจะเป็นผู้รับรางวัลเงินจำนวนมหาศาล ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคนคนนั้นได้ไปตลอดกาล ทีนี้ครับพอเราเข้าใจกฎเกณฑ์พื้นฐานของโลกยุคมืดกันแล้วเนี่ย ในเรื่องนี้ครับจะมีตัวละครหญิงสามคนหลักๆด้วยกัน ที่เราจะต้องมาทำความรู้จักกันก่อนครับ คนแรกก็คือไอริน หญิงสาวสวยคนหนึ่งผู้เติบโตและมีชีวิตรอดในโลกยุคมืดมาได้ ด้วยการเอาตัวเองเข้าแลกครับ ไม่ว่าจะกับใคร ก็ต่างรู้กิตติศัพท์ของเธอคนนี้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าใครที่ไม่เคยนอนกับไอรินเนี่ยต้องกลับไปคิดทบทวนตัวเองใหม่แล้วล่ะครับ เพราะว่าไอรินนั้นใช้วิธีการนี้ในการไต่เต้าตัวเองครับ ได้มาอยู่ในสังกัดของกวินได้สำเร็จ มาเฟียผู้มีอำนาจมากๆในโลกยุคใหม่ และเป็นถึงผอ.ครับ จัดการแข่งขันการค้าประเพณีในปีนี้เลย และนอกจากไอรินจะเก่งเรื่องบนเตียงแล้วเนี่ย skill การต่อสู้ต่างๆของเธอครับ ก็เรียกได้ว่าไม่เป็นสองรองใคร ส่วนตัวละครหญิงคนที่สองครับ รัน ที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับการเป็นนักสู้ข้างถนน รันมีความฝันครับว่าวันหนึ่งเธออยากจะมีชีวิตที่ดี และมีเงินใช้ไปตลอดชาติ แต่บอกได้เลยครับว่ามันก็ไม่ง่าย ทุกๆการต่อสู้ของเธอในแต่ละวันนั้น รันชนะบ่อยก็จริงครับ แต่เงินพวกนั้นเนี่ยก็หาเลี้ยงท้องได้ไม่เต็มอิ่มสักเท่าไหร่ เป็นแบบหาเช้ากินค่ำเท่านั้น และคนสุดท้ายที่เราต้องพูดถึงเลยก็คือเฟียครับ เธอคนนี้เติบโตมาไม่ต่างกับสองคนที่ผมได้เอ่ยไปก่อนหน้านี้ทว่าเฟียนั้นกลับมองมุมกลับครับ เธอคิดว่าสาเหตุที่ทำให้เธอมาอยู่ในจุดจุดนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าสังคมที่ห่วยแตก และระบบที่พังพินาศ ชีวิตของเฟียในตอนนี้ครับ เธอไม่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของมัน และอยากจะต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงระบบอันเน่าเฟะนี้ให้ได้ และความฝันอันสูงสุดของเฟียในตอนนี้เลยก็คือ การฆ่ากวินครับ และยกเลิกการค้าประเพณีไปตลอดกาล ก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของกวินผอ.ใหญ่ของเกมมรณะนี้กันบ้าง ที่เขารับได้เข้ามาทาบทามกับเฮียมา ผู้ทรงอิทธิพลอีกคนครับในโลกยุคนี้ ว่าปีนี้เนี่ยเฮียแกจะสนใจส่งคนลงเข้าร่วมแข่งขันในปีนี้หรือเปล่า แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่แต่ละคนจะสามารถลงแข่งการค้าประเพณีนี้ได้ ไม่ใช่ว่าใครอยากแข่งก็ลงแข่งกันได้ง่ายนะครับ นักสู้พวกนั้นเนี่ยจะต้องมีสังกัด และมีสปอนเซอร์ในการอัดฉีด เพื่อให้ตัวเองครับมีสล็อตที่ว่างในการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเกมการแข่งขัน ซึ่งการที่กวินมาทาบทามเฮียหมาแบบนี้ ถ้าเฮียสนใจจะเข้าร่วมการแข่งขันครับ เฮียจะต้องจ่ายเงินจำนวน สามสิบ ล้านบาท เพื่อส่งคนในสังกัดของแกเนี่ยเข้าร่วม และถ้าคนของเฮียแกชนะ เงินสปอนเซอร์ของรายอื่นครับที่ลงเข้ามาในกองกลาง จะตกเป็นของเฮียหมาในทันที และจะมีหรอครับที่เฮียแกจะพลาดโอกาสในครั้งนี้ไป โดยก่อนการค้าประเพณีในปีนี้จะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่วันนั้น สปอนเซอร์แต่ละคนครับก็ต้องเริ่มเฟ้นหานักแข่งที่จะมาเป็นกำลังหลักให้แต่ละทีมของตัวเองกันแล้ว เพื่อชิงเงินรางวัลจำนวนมหาศาล แน่นอนครับว่าทางฝั่งของรันเนี่ยก็ได้ถูกคนทางฝั่งของกวินครับตำรวจพายุได้เข้ามาทาบทามให้เธอไปอยู่ทีมของพวกเขาด้วยสิ เพราะว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ การจะเข้าร่วมการแข่งขันในเกมนี้ต้องมีสปอนเซอร์หนับหนุน แต่รันยังคงไม่รับปากนะครับ ขอกลับเอาไปคิดก่อนละกัน เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันอาจจะต้องเดิมพันด้วยชีวิตของเธอเอง ในขณะที่ทางฝั่งของเฟียครับ ในตอนนี้กำลังวางแผนกับเพื่อนหนุ่มคนสนิท เพื่อหาทางในการฆ่ากวินให้ได้ โดยไม่สนอะไรทั้งนั้นครับ เอาจริงนะครับ เพื่อนของเฟียก็เตือนว่าการที่เฟียทำแบบนั้นเนี่ยไม่ค่อยเป็นการฉลาดสักเท่าไหร่ ถึงเธอฆ่ากวินได้แล้วไงครับ สักวันหนึ่งก็ต้องมีคนขึ้นมาแทนเขาอยู่ดี แต่เฟียกลับไม่สนใจ เธอมองว่ายังไงก็ดีกว่าไม่ทำอะไรสักอย่างเลยครับทั้งสองคนก็เลยเตรียมอาวุธกันบุกเข้าไปในรังของกวินกันเพียงแค่สองคนยิงถล่มครับฆ่าคนของกวินไปเป็นสิบสิบจนสุดท้ายแล้วนั้นพวกเขาคิดว่าตัวเองจะทำสำเร็จแล้วแต่ที่ไหนได้กวินครับเขาซ่อนตัวอยู่ต่างหากและเตรียมยกกำลังพลมาจัดการกับเฟียและคู่หูจนสุดท้ายพวกเธอก็ไปไม่รอดและด้วยความที่เฟียฆ่าคนของกวินไปค่อนข้างเยอะงานนี้ครับเธอจะต้องชดใช้ให้กับเขาอย่างสาสมกวินนั้นเห็นศักยภาพในตัวของเฟียนะครับที่เธอนั้นกล้าทำถึงขนาดนี้ก็แสดงว่าเธอมีกลิ่นอยู่พอสมควรครับกวินเลยบังคับให้เธอนั้นลงแข่งในฐานะของลูกทีมของกวินเองโดยมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือถ้าเฟียยอมทำเนี่ยเขาจะไม่ฆ่าครอบครัวของเธอทิ้งครับเพราะว่าในตอนนี้พวกเขาทุกคนในครอบครัวของเฟียถูกจับเป็นตัวประกันไว้หมดแล้วครับนั่นจึงทำให้เฟียไม่มีทางเลือกมากนักตกลงยอมรับข้อเสนอนี้แต่โดยดีส่วนทางคุณตำรวจพายุเนี่ยฉากหน้าครับเขาทำงานให้กับกวินจริงๆแต่เบื้องหลังนั้นเขามีแผนการของตัวเองอยู่ต่างหากตำรวจกวินครับเขาคิดการใหญ่อยากจะขึ้นมาเป็นใหญ่ในวงการนี้ว่ากันว่าครับผู้ชนะการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้ไปเจอกับบอสซึ่งบอสในที่นี้ครับคือคนที่อยู่บนจุดสูงสุดเหนือทุกคนที่แม้แต่ตัวของกวินเองก็ยังต้องก้มหัวให้แก่ชายคนนี้ครับพายุก็เลยวางแผนจะใช้เงินจากทางการตำรวจเพื่ออัดฉีดนักสู้ทีมหนึ่งครับเข้าแข่งขันและเมื่อเขาชนะเนี่ยก็จะถือโอกาสนี้ในการไปฆ่าบอสแล้วยึดทุกอย่างของบอสครับมาเป็นของตัวเองโดยนักสู้ที่พายุหมายตาไว้ก็คือไอรินนั่นเองครับที่กำลังว่างๆอยู่พอดีหลังจากที่กวินเพิ่งเปิดตัวนักแข่งของตัวเองไปแล้วอย่างเฟียครับส่วนทางฝั่งของรันเองก็มีปัญหาอย่างหนักตังที่มีใช้ในตอนนี้ครับพอเธอแบ่งกับครอบครัวตัวเองแล้วก็แทบไม่มีเหลือเลยทางออกเดียวของรันในตอนนี้เลยก็คือจะต้องเข้าร่วมการแข่งขันการค้าประเพณีในปีนี้ด้วยแต่ติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าสปอนเซอร์ในตอนนี้ครับต่างก็มีนักแข่งเป็นของตัวเองกันหมดแล้วรันก็เลยต้องบากหน้าครับไปขอร้องให้เฮียหมาตรงๆสปอนเซอร์ไม่กี่คนครับที่ยังคงว่างงานอยู่ให้ช่วยรับเธอเข้าร่วมการแข่งขันด้วยซึ่งเฮียแกเนี่ยก็รู้กิตติศัพท์ของรันเป็นอย่างดีว่าเธอนั้นเก่งขนาดไหนก็เลยตัดสินใจครับรับเธอเข้าร่วมทีมในครั้งนี้และหลังจากสปอนเซอร์ทุกเจ้าเนี่ยได้นักแข่งของตัวเองครับเข้ามาอยู่ในสังกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกมการแข่งขันค้าประเพณีในเกมแรกปีนี้ก็เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการโดยผู้เข้าแข่งขันในรอบแรกครับจะแบ่งออกเป็นเจ็ดทีมทีมละสองคนด้วยกันเป็นสิบสี่คนโดยแต่ละทีมนั้นก็มากับคู่ขาคนสนิทกันทั้งนั้นครับกติกาในการแข่งขันเกมแรกนั้นก็คือเกมเก้าอี้ดนตรีนั่นเองครับแต่ถูกประยุกต์ขึ้นมาใหม่โดยการที่นักแข่งเนี่ยจะต้องไปขับรถของตัวเองครับในช่วงที่เพลงกำลังเล่นโดยที่มีความเร็วไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่ระบบบอกและถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความเร็วของใครตกแล้วแล้วก็ก็เท่ากับว่าคนคนนั้นครับต้องตายและในจังหวะที่เพลงนั้นหยุดลงครับทีมไหนที่หาเก้าอี้นั่งไม่ได้ก็ตายเหมือนกันและเมื่อทุกคนเข้าใจกติกากันครบแล้วเนี่ยเกมก็เริ่มต้นขึ้นมาครับการต่อสู้นั้นได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ที่อยู่บนรถแล้วครับแต่ละคนต่างฟาดงวงฟาดงากันเต็มที่แต่ละฝั่งก็ต่างหวังว่าจะผลักผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนใให้ขับรถต่อไม่ได้ครับเป็นการกำจัดคู่แข่งไปในตัวจนในที่สุดครับก็มีทีมหนึ่งตกรถไปทั้งคู่หัวของพวกเขาก็ระเบิดแทบจะทันทีและอีกหนึ่งทีมครับที่ไม่สามารถนั่งเก้าอี้ได้ทันเนี่ยก็ถูกลูกปืนสอยร่วงครับเป็นการจบรอบที่หนึ่งไปเหลือผู้รอดชีวิตอีกเพียงแค่ห้าทีมแล้วเท่านั้นครับทีนี้หลังจากเกมแรกได้แข่งเสร็จไปเนี่ยแต่ละทีมนั้นจะต้องพยายามเก็บตัวให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่าขืนออกไปข้างนอกสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วแล้วก็ระหว่างที่แต่ละทีมยังเล่นทั้งสามเกมได้ไม่ครบเนี่ยอาจจะถูกฆ่าตายโดยพวกนักเดิมพันต่างๆก็เป็นได้ครับแน่นอนว่าในรอบแรกเนี่ยกวินได้รับความดีความชอบจากบอสเป็นอย่างงามเนื่องจากการค้าประเพณีในรอบนี้มีเรตติ้งค่อนข้างสูงมากๆบอสผู้ไร้หน้าตาครับจึงตกรางวัลเป็นปืนทองคำให้กับกวินเป็นอย่างงามพร้อมกับคำเตือนที่ว่าได้ดีแบบนี้เนี่ยอย่าริอาจคิดการใหญ่มาล้มบัลลังก์ของกูละกันไม่งั้นฉันจะฆ่าแม่งให้หมดก่อนที่วันต่อมาครับก็ได้มาถึงเกมในรอบที่สองนี้ถูกจัดขึ้นมาอย่างเป็นทางการด้วยเกมที่มีชื่อว่าตีจับครับกติกาในรอบนี้เลยก็คือแต่ละทีมที่เหลือนั้นจะต้องส่งคู่หูอีกคนครับตึงไว้กับอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษให้มัดตัวคนคนนั้นอย่างแน่นหนาและเมื่อเกมได้เริ่มต้นขึ้นมันจะรัดคอคนคนนั้นครับไปเรื่อยๆจนตายผู้เล่นคนไหนที่ไม่สามารถงมหากุญแจจากใต้น้ำมาได้ทันครับก็เท่ากับว่าจบนอกจากคู่หูจะขาดหายใจตายแล้วเนี่ยอีกคนครับก็ต้องถูกกำจัดทิ้งเหมือนกันและเมื่อเกมที่สองได้เริ่มต้นเนี่ยกรรมการครับก็ได้มีการโยนกุญแจลงไปในน้ำอย่างจำกัดแต่ละคนนอกจากจะต้องตามหากุญแจให้เจอแล้วเนี่ยยังจะต้องแข่งแย่งแข่งขันครับต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งกุญแจเหล่านั้นมาช่วยคู่หูบนฝั่งครับที่แต่ละคนค่อยๆตายอย่างช้าๆไอรินเป็นคนแรกที่งมหากุญแจขึ้นมาได้ส่วนคนที่สองครับกำลังจะเป็นรันแล้วแท้ๆแต่เธอก็เห็นเฟียถูกเล่นงานอยู่ครับก็เลยเข้าไปช่วยจนกุญแจดอกที่สองตกเป็นของเฟียแล้วรันนั้นก็หากุญแจดอกที่สามครับมาได้ทันในวินาทีสุดท้ายแบบพอดีเดะจนคู่หูของเธอนั้นเกือบจะตายครับเขายังสามารถปั๊มหัวใจขึ้นมาได้ทันทำให้เหลือผู้รอดชีวิตในเกมสุดท้ายครับก็คือสี่ทีมด้วยกันเพราะว่ามีหนึ่งทีมที่ถูกกำจัดไปในรอบนี้โดยหลังจากเกมได้จบไปแล้วเนี่ยทุกทีมครับก็ต้องมาเตรียมความพร้อมเข้าร่วมเกมสุดท้ายด้วยกันเพื่อหาผู้ชนะครับเพียงแค่หนึ่งทีมเท่านั้นรับเงินรางวัลจำนวนมหาศาลและเกมการแข่งขันรอบสุดท้ายนั้นก็คล้ายๆกับเกมสองเกมที่ผ่านมาอยู่ในธีมการละเล่นพื้นบ้านเหมือนๆกันครับในเกมที่มีชื่อว่าอีมอนซ่อนผ้านั่นเองครับโดยกติกาในรอบนี้ก็คือจะต้องมีคนหนึ่งครับในกลุ่มวิ่งรอบวงไปเรื่อยๆเพื่อแอบวางผ้าของตัวเองใส่คนไหนก็ได้ให้เนียนๆและคนคนนั้นครับจะต้องหยิบผ้าจากข้างหลังมาตีคนที่วางให้สำเร็จและถ้าทำได้ครับคนที่วางผ้าจะต้องถูกกำจัดออกไปแต่ถ้าทำไม่สำเร็จก็เข้ามานั่งที่ครับแล้วก็วนต่อไปเรื่อยๆเหมือนกับกติกาของมอญซ่อนผ้าที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละครับโดยก่อนที่เกมในรอบสุดท้ายจะเริ่มต้นขึ้นก็มีการเตรียมสถานที่ต่างๆครับให้เพียบพร้อมไม่ว่าจะเป็นการฉีดควันต่างๆหรือว่าจุดไฟเพื่อความสวยงามก่อนที่ไอรินครับจะเข้ามา standby ในห้องแข่งช้าที่สุดเพราะว่าเธอติดธุระบางอย่างจนในที่สุดแล้วเกมรอบสุดท้ายก็เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการและผมต้องขอบอกเพื่อนๆตรงนี้ก่อนนะครับว่าในฉากสุดท้ายของเรื่องเนี่ยจะเป็นฉากที่ผมนั้นงงที่สุดไม่เข้าใจถึงเหตุผลและที่มาครับของสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้า เพราะฉะนั้นครับท่านเพื่อนจะงงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะไอ้คนเล่าอย่างผมมันก็งงเหมือนกันครับก็เลยกลายเป็นว่าผมจะขอเล่าตามสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังจริงๆและเราค่อยไปตีความหลังจากเรื่องนี้ได้จบไปนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใครที่เข้าใจเนี่ยก็สามารถเม้นบอกแอดมินกันด้วยเด้อเอาล่ะครับไปฟังกันต่อดีกว่าเกมได้เปิดขึ้นมาครับที่หมอสันคนหนึ่งเป็นคนเล่นเป็นคนแรกเขาเดินรอบวงไปเรื่อยครับพร้อมกับเพลงมอนซ่อนผ้าจนมาวางผ้าที่ข้างหลังของไอรินส่วนหมอครับก็มานั่งที่ไอรินคืนไอรินก็เลยต้องเป็นคนที่เดินวนต่อด้วยเพลงที่เปลี่ยนเป็นมอนซ่อนมีดครับเดินมาจบลงตรงที่วางผ้าที่ข้างหลังเฟียแต่ประเด็นมาอยู่ตรงที่เฟียนี่แหละครับเธอเดินตามหลังไอรินแล้วก็ร้องไห้ในประเด็นตรงนี้มันหมายความว่าเฟียจะต้องเอามีดจากในถุงผ้ามาวิ่งไล่แทงไอรินหรือเปล่าเธอไม่กล้าทำก็เลยร้องไห้ออกมาอะไรแบบนั้นและเมื่อไอรินไม่โดนแทงเธอก็เลยกลับมานั่งที่ของเฟียแล้วเฟียก็เดินวนต่อเป็นรอบที่สองในเพลงที่เปลี่ยนเป็นมอนซ่อนปืนเฟียครับเดินมาหยุดลงตรงที่ข้างหลังไอรินเพื่อวางผ้าให้กับเธอในวินาทีนั้นครับไอรินพยายามจะคลำหาถุงผ้าข้างหลังเพื่อหาปืนอะไรแบบนั้นหรือเปล่าทว่ามันกลับไม่มีเพราะว่าคนที่มีปืนเนี่ยกลับเป็นรันครับที่ไม่รู้ว่าเธอเอาปืนมาจากไหนก่อนจะยิงอัดไปที่กลางลำตัวของไอรินตายคาที่แล้วทีนี้ครับสัญญาณการถ่ายทอดสดทุกช่องทางเนี่ยก็ถูกตัดไปอย่างปริศนาแต่ละฝ่ายก็วิ่งวุ่นกันใหญ่ครับโดยเฉพาะทางฝั่งของกวินทว่าความวุ่นวายที่ว่านี้ก็อยู่ได้ไม่นานก่อนที่ทุกคนในห้องเนี่ยจะล้มลงไปนอนกองกับพื้นกันหมดทุกคนครับในสภาพที่ขยับร่างกายไปไหนไม่ได้เหมือนกับเป็นอัมพาตแต่ยังคงมีสติกันทุกคนแล้วเนื้อเรื่องก็เฉลยครับว่าไอรินนั้นใส่ชุดเกราะเธอเลยยังไม่ตายครับและที่ทุกคนเป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าไอรินเองนั่นแหละครับเธอนั้นคือบอสของทุกคนมาตั้งแต่แรกและวางแผนจะล้มกระดานของเกมทั้งหมดก่อนที่เกมรอบสุดท้ายจะเริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำด้วยการรมควันครับท่านเพื่อนยังจำกันได้ไอรินเข้ามาในห้องนี้ช้าที่สุดเลยก็ว่าได้ครับเธอก็เลยเตรียมยาแก้พิษสำหรับตัวเองไว้หรือเปล่าอันนี้ตัวหนังไม่ได้บอกนะครับแต่เธอเป็นเพียงคนเดียวในห้องที่ยังสุขภาพดีทีนี้แหละครับไอรินในจังหวะนี้ก็เล่นยิงทุกคนในห้องเกมทิ้งจนเกือบหมดไม่เว้นแม้แต่กวินแล้วก็คู่หูของเธอเองครับจนมาเหลือสองคนสุดท้ายในห้องนั้นก็คือเฟียแล้วก็รันก่อนที่ไอรินจะทำอะไรไปมากกว่านี้เนี่ยเธอได้เฉลยปมต่างๆครับที่ผลักดันเธอมาจนถึงจุดนี้ให้กับสองคนได้ฟังเรื่องมันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ไอรินยังเป็นเด็กอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเฟียแล้วก็รันนั่นแหละครับทั้งสามคนนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปพวกเขาต่างเติบโตมาไม่เหมือนกันครับแต่สิ่งที่เหมือนกันทุกคนเลยก็คือพวกเธอเคยเป็นหมากให้กับพวกคนรวยในยุคนั้นทว่าไอรินเนี่ยมีจุดจบที่ดูเหมือนว่าจะแย่กว่าคนอื่นๆเธอนั้นถูกพาตัวไปขืนใจตั้งแต่ตอนนั้นครับความแค้นความเกลียดชังทุกอย่างก็เลยผลักดันให้เธอครับเอาตัวเข้าแลกกับทุกสถานการณ์ดันตัวเองกลายมาเป็นบอสของพวกคนรวยทุกคนในยุคนี้ได้และแก้แค้นมันครับทุกคนที่เคยทำกับเธอไป รันกับเฟียก็เลยพยายามจะเจรจาด้วยแรงเฮือกสุดท้าย ว่าเราผู้หญิงทั้งสามคนเนี่ยสามารถช่วยกันเรื่องนี้ต่อไปในอนาคตได้นะ อย่าให้มันจบแบบนี้เลย แต่ไอรินกลับไม่สนใจครับ จัดการส่งทั้งรันแล้วก็เฟียลงไปคุยกับรากมะม่วงแทบจะทันทีครับ เพื่อที่ว่าตัวเองนั้นจะเป็นบอสผู้กุมอำนาจต่อไป โดยหลังจากนั้นไม่นานครับ ไอรินก็ได้เรียกตัวเฮียมา มาพูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว เพื่อหยิบยื่นปืนสีทองให้กับเขาครับ ได้เป็นหัวหน้าคนต่อไป ในการค้าประเพณีในปีหน้า ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างครับ หลังจากเรื่องราวใน Dark World ได้จบไป ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดครับก็คงไม่พ้นฉากสุดท้ายใช่ไหมล่ะ ที่ตัวของผมเองพยายามอย่างมากครับ ในการจะย้อนกลับไปดูในหลาย ๆ ครั้ง ถึงการกระทำครับบทพูดทุกอย่าง ที่ตัวละครแต่ละตัวพยายามจะทำขึ้นมา แต่ผมก็สามารถตีความให้กับเพื่อนๆได้เข้าใจอย่างที่เล่าไปเท่านั้นจริงๆครับ ผมพยายามแล้วจะหาบทวิเคราะห์จากท่านอื่นๆ แต่มันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ ก็เลยมาจบลงตรงที่ว่า ผมจะขอวิเคราะห์ในมุมมองของผม ให้กับเพื่อนๆได้ฟังเลยแล้วกัน และต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ความคิดส่วนตัวของผมเพียงคนเดียว ผิดถูกประการใดอภัยให้ผมมาณที่นี้ด้วยแล้วกัน ผมคิดว่าครับในฉากสุดท้ายนั้นที่ไอรินตัดสินใจฆ่าทุกคนในเกม นั่นก็เป็นเพราะว่าเธออาจจะรู้ล่วงหน้าแล้วครับ ว่าเกมในครั้งนี้เนี่ยทั้งเฟียและก็รัน แอบรู้ความจริงมาว่าเธอคือบอสใหญ่ทั้งหมดครับของการค้าประเพณีที่ผ่านมา ที่ถ้าย้อนกลับไปในตอนนั้น รันได้ตัดสินใจครับยิงไอรินโดยไม่ลังเล ก่อนที่การถ่ายทอดสดจะล่ม เพราะเซิร์ฟเวอร์ถูกโจมตี นี่กำลังจะเป็นการโค่นระบบอย่างที่เฟียเคยวาดฝันเอาไว้หรือเปล่า และเธอได้แอบร่วมมือกับรันแบบลับๆ อะไรแบบนี้ไหม ในการกำจัดไอรินครับ แต่ไอรินก็อาจจะไปรู้มาก่อนหน้านี้ ว่าสองคนนั้นหาทางกำจัดเธออยู่ครับ ไอรินก็เลยจัดการวางแผนล้มกระดานฆ่าทุกคนทิ้งแม่ง reset ทุกอย่างใหม่ครับ เพื่อที่ว่าตำแหน่งบอสของเธอนั้นยังคงอยู่ตลอดไป และอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารนี้ตราบชีวิตเธอจะหาไม่ครับ ซึ่งการวิเคราะห์ของผมที่ได้พูดไปนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่การมโนเรื่องราวที่หนังไม่ได้กล่าวถึงขึ้นมานะครับ ให้มันสามารถอธิบายถึงเหตุผลและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ให้เข้าใจได้มากที่สุดครับ ใครที่มีเหตุผลอื่นเนี่ยแอดมินขอความกระจ่างในเรื่องนี้ด้วย เพราะว่างงมากจริงๆครับ ไม่เคยดูหนังอะไรที่งงเท่ากับเรื่องนี้มาก่อน เอาล่ะครับ เสร็จสิ้นการวิเคราะห์หนังเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยแอดมินขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้อยู่ที่สองเต็มสิบแล้วกันครับสำหรับศักยภาพของนักแสดง และธีมของหนังครับที่หนังไทยไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ถ้าพูดถึงข้อเสียของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเต็มไปหมดจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการกระจายบทพล็อตของหนัง ปมของตัวละคร รวมไปถึงความสัมพันธ์ต่างๆ และเกมที่พวกเขาเล่นครับ เรียกได้ว่าใช้ไม่ได้เลย ดูไปแล้วชวนงงแบบสุดๆ เข้าใจได้ยากมากๆ ภาพตัดไปตัดมาจับใจความต่างๆ แทบไม่ได้เลยครับ ซึ่งปกติแล้วท่านเพื่อนสังเกตกันครับ ทางช่องของเราเนี่ยจะเป็นช่องที่ดูหนังค่อนข้างง่ายมากๆ ไม่ว่าจะดูเรื่องไหนครับที่คนอื่นว่าไม่สนุก ช่องนี้ก็ดูสนุกไม่เหมือนใคร แต่ไม่ใช่กับเรื่องนี้จริงๆครับ มันแย่ไปทุกจุดจริงๆ และถ้าใครอยากรับรู้ถึงความรู้สึกแบบนี้เนี่ย ก็รับชมได้เลยวันนี้ครับ ที่ Netflix ตอนนี้กำลังขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งเข้าไปแล้วครับ คงมีหลายๆคนถูกใจกันอยู่ไม่น้อยแหละ เอาล่ะครับ กว่าจะมาเป็นคลิปนี้ได้เนี่ย พวกเราก็เหงื่อตกอยู่พอสมควร ท่านเพื่อนจะกรุณากดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ หรือว่ากดติดตามให้กับพวกเราเนี่ย มันจะเป็นกำลังใจมหาศาลให้กับทีมงานทุกๆคนแบบมากๆเลยครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ